การเสียชีวิตของคุณพ่อนั้น เกิดขึ้นแบบไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวนะครับแล้วก็ไม่มีสัญญาณบอกเหตุอะไรด้วยเมื่อคืนที่ผ่านมาช่วง
ค่ะ
3 ทุ่มครับยังพาคุณพ่อเข้านอนตามปกติแล้วก็ตอนช่วงเช้าคุณพ่อก็ไปออกกำลังกายนะครับแล้วก็แต่ว่าพอกลับมาปั๊บ ก็เห็นว่ามีการปั๊มหัวใจของคุณพ่ออยู่คือเจ้าหน้าที่นะครับที่เข้ามาช่วยเหลือก็พยายามที่จะยื้อสุดชีวิตแล้วแต่ว่าก็ยื้อไว้ไม่ไหวจริงๆนะครับแต่ว่าถามถึงเรื่องของอาการเจ็บป่วยของคุณพ่อ คุณศิรคุปบอกว่าปัจจุบันคุณพ่อไม่มีโรคประจำตัวนะครับมีเพียงแค่รักษาอาการปวดเนื้อเมื่อยตัวตามอายุนะครับเพราะว่าคุณสมบัติก็อายุ 85 ปีแล้วนะครับแต่ว่าในช่วงหลายปีก่อนเนี่ยคุณพ่อเคยมีอาการติดเชื้อในกระแสเลือดซึ่งก็รักษาหายแล้วนะครับพร้อมกับย้ำว่าในช่วงที่ผ่านมาคุณพ่อเนี่ยเป็นคนที่อารมณ์ดีมากๆนะฮะก็โอ้โหดูแล้วไม่มีความเครียดดูแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่างเมื่อเช้าที่ผ่านมาครับคุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็ยังแซวว่าพ่อจริงๆเนี่ยก็คือหมายถึงคุณสมบัติเนี่ยนะพ่อไม่ได้เสียชีวิตนะพ่อแค่นอนหลับไปเพราะปกติคุณพ่อมักจะอำคนอื่นเสมอ
อืม อืม ค่ะ
เนี่ยด้วยความที่แกเป็นคนอารมณ์ดีนะ
อืม
ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตตอนนี้ในทางครอบครัวก็ไม่ได้ติดใจอะไรนะครับตอนแรกก็จะส่งศพไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชเพื่อให้เป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายแต่คาดว่าสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ยทางลูกชายบอกว่าน่าจะเกิดจากโรคชราและก่อนที่คุณพ่อจะเสียชีวิตคุณพ่อก็ไม่ได้มีการสั่งเสียอะไรนะครับขณะที่คุณบินแล้วก็คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ก็บอกว่าคุณพ่อแอดมีอายุถึง 85 ปีแล้วการที่ได้หลับไปเฉยๆก่อนจะเสียชีวิตถือว่ามีบุญอย่างมากโดยตลอดระยะเวลาที่รู้จักกับคุณพ่อแอดเนี่ย คุณพ่อแอดเนี่ยไม่เคยต่อว่าใคร กลับกันมีแต่จะทำให้คนอื่นเนี่ยมีความสุขมีรอยยิ้มมีเสียงหัวเราะ
อืม
แล้วก็เมื่อวันเกิดวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาคุณพ่อแอดยังดูแข็งแรงครับดูมีความสุขอย่างมากเต้นอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยพร้อมกับมีการโชว์คลิปงานวันเกิดคุณพ่อแอดที่กำลังร้องเพลงแล้วก็เต้นอย่างมีความสุขให้ผู้สื่อข่าวดูด้วยนะฮะ
โอ้ ค่ะ อืม
เดี๋ยวไปฟังเสียงคุณบินนะครับแล้วก็ลูกชายของคุณสมบัติกันนะฮะ
นี่ก็เต้นกับแม่ นี่คือ26มิถุนาวันเกิดพ่อ พาทั้งพ่อทั้งแม่ไปทานข้าวเหนียว นี่คือน่าจะเป็น ครั้งสุดท้าย ที่ผมเราก็รู้สึกว่า ได้พาพ่อมาทานข้าวได้จัดวันเกิดให้ แบบไม่มีรู้เลยว่าแกเป็นโรคอะไรไม่มีเลยครับ